นกปุยเมฆสีขาวก้อนใหญ่ที่ลอยละล่องอยู่บนฟากฟ้าอันกว้างไกล มีหยดน้ำเล็กๆ หยดหนึ่งอาศัยอยู่นามว่าหยาดน้อย ทุกๆวัน หยาดน้อยจะเหม่อมองลงไปยังโลกเบื้องล่าง มันเห็นมหาสมุทรสีครามอันกว้างใหญ่ไพศาล เห็นแม่น้ำสายยาวที่ไหลคดเคี้ยวหล่อเลี้ยงผืนดิน และเห็นพายุฝนอันเกรี้ยวกราดที่โปรยปลายความชุ่มฉ่ำลงไปเป็นบริเวณกว้าง เมื่อเทียบกับสิ่งเหล่านั้น หยาดน้อยรู้สึกว่าตัวเองช่างเล็กจ้อยและไร้ความหมาย <sighs> เฮ้อ ดูสิ มันถอนหายใจกับเพื่อนหยดน้ำข้างๆ มหาสมุทรช่างยิ่งใหญ่ แม่น้ำก็มีความสำคัญ ส่วนเราเป็นแค่หยดน้ำเล็กๆ หยดหนึ่งที่ไม่มีใครมองเห็น เมื่อถึงเวลาที่ต้องร่วงหล่นลงไป เราก็คงหายไปโดยไม่มีใครสังเกต เพื่อนของมันพยายามปลอบใจ แต่เราทุกคนรวมกันเป็นก้อนเมฆที่ยิ่งใหญ่นะ ถึงอย่างนั้นก็เถอะ หยาดน้อยตอบเสียงเศร้า สุดท้ายแล้วตัวตนของเราแต่ละหยดก็ไม่มีความหมายอะไรอยู่ดี แล้ววันนั้นก็มาถึง ก้อนเมฆเริ่มหนักอึ้งและเปลี่ยนเป็นสีเทาเข้ม ลมเย็นพัดโชยมาเป็นสัญญาณว่าการเดินทางครั้งใหม่กำลังจะเริ่มต้น ได้เวลาแล้ว เสียงของหัวหน้าก้อนเมฆดังขึ้น เตรียมตัวให้พร้อมนะทุกคน หยาดน้อยใจหายวาบ มันกลัว ไม่ใช่แค่กลัวความสูง แต่กลัวการร่วงหล่นไปอย่างไร้ค่า มันหลับตาปี๋เมื่อรู้สึกว่าตัวเองกำลังดิ่งลงจากท้องฟ้า พร้อมกับเพื่อนๆอีกนับล้านหยด สายลมพัดพาร่างของหยาดน้อยหมุนคว้าง มันลืมตาขึ้น และมองเห็นแผ่นดินที่ใกล้เข้ามาทุกขณะ ทันใดนั้นเอง สายตาของมันก็เหลือบไปเห็นบางสิ่งบางอย่างที่มุมหนึ่งของทุ่งหญ้าแห้ง ที่นั่น บนผืนดินที่แตกระแหง มีดอกไม้ป่าสีม่วงสดดอกหนึ่งกำลังเหี่ยวเฉา กลีบของมันลู่ลง คอพับอ่อนแรง รอคอยวันที่จะร่วงโรยไปอย่างสิ้นหวัง มันต้องการน้ำ แม้เพียงสักหยดเดียวก็ยังดี ในเสี้ยววินาทีนั้นเอง หยาดน้อยก็เข้าใจทุกอย่าง มันไม่ได้ต้องการจะเป็นมหาสมุทรอีกต่อไป มันมีเป้าหมายแล้ว มันพยายามบังคับทิศทางของตัวเองท่ามกลางสายลมแรง และแล้ว แปะ หยาดน้อยร่วงหล่นลงบนใจกลางกลีบดอกไม้ที่กำลังจะสิ้นใจได้อย่างพอดิบพอดี ความเย็นชุ่มฉ่ำจากร่างของมันค่อยๆซึมซาบเข้าไปในกลีบดอกไม้ที่แห้งผาก ดอกไม้ป่าสะดุ้งน้อยๆ ราวกับเพิ่งตื่นจากฝันร้าย แล้วอย่างน่าอัศจรรย์ กลีบของมันก็เริ่มคลี่ออกอย่างช้าๆ ก้านดอกที่เคยคอพับค่อยๆตั้งตรง ชูช่อขึ้นรับแสงตะวันอีกครั้งหนึ่ง สีม่วงที่เคยซีดเซียวกลับมาสดใสมีชีวิตชีวา หยาดน้อยไม่ได้สลายหายไปไหน แต่มันได้หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับดอกไม้ กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่งดงาม มันมองดูโลกรอบตัวผ่านมุมมองใหม่จากใจกลางของดอกไม้ที่มันได้ช่วยชีวิตไว้ มันไม่รู้สึกเล็กจ้อยอีกต่อไป แต่กลับรู้สึกยิ่งใหญ่และเปี่ยมด้วยความหมาย เพราะในที่สุดหยาดน้อยก็ได้เรียนรู้ว่า ทุกคนมีคุณค่าและหน้าที่สำคัญในแบบของตัวเอง แม้จะดูเล็กน้อยก็ตาม